สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนูมีไม้มาแบ่งนะคะ เป็นเริ่มต้นตั้งแต่ราคา สามสิบห้า บาทขึ้นไปนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อไว้ได้เลย มี สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็ลองชมคลิปก่อนได้นะคะ เป็นไม้กระถางสี่นิ้ว แล้วก็ท้ายคลิปจะมีไม้ฟอร์มกอมาแบ่งด้วยนะคะใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ ค่าส่งจะเหมาอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆรับกี่ต้นก็ได้นะคะ ก็จะส่งทางไปรษณีย์ไทยทุกวันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มีใบไผ่ใบหอกมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ เพราะว่ากำลังเป็นกระแสนิยมมากเลยนะคะ ก็หรือใครสนใจบอนเก่าก็ลองเข้ามาชมก่อนได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมกระถางสี่นิ้วนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวหนูจะแปะต้นแม่ไว้ท้ายคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเผื่อใครอยากชมตอนโตด้วยนะคะ หรือว่าทักไลน์มาสอบถามได้ค่ะ คิว อาร์ Code จะอยู่ด้านซ้ายมือมุมบนได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนไว้ก่อนได้ค่ะ เวลาหนูมาลงคลิปจะได้เข้ามาชมแม่พันธุ์สวยๆบอนสีไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นแม่ม่านางพิมพ์นะคะ เดี๋ยวจะพาชมต้นแม่นะคะ นี่ อันวันนี้ก็มีต้นลูกมาแบ่งห้าสิบนะคะ แล้วก็ต้นนี้ต้นแม่ไก่มเหสวนนะคะ นี่ต้นลูกก็จะอยู่ที่ราคา ห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้พามาชมตอนโตนะคะ สาวโพธารามค่ะ สาวโพธารามก็จะอยู่ที่ราคา สี่สิบ บาทนะคะ ต้นลูกมีแบ่ง สี่สิบ ก็ยังเขียวอยู่นะคะ เพราะเขาเป็นไม้กัดสีนะคะ เต็มฟอร์มเขาถึงจะขาวนะคะ ตัวนี้ อันนี้หนุมานจองถนนนะคะ มีมาแบ่ง ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วค่ะ นี่นะคะ นกสดายุนะคะ ทรงใบสวยมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ใบสวยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูอีกกอหนึ่งด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็นกสดายุเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วอยู่ที่ เก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ มาดูต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าตาละแม่จันทานะคะ ออกโทนชมพูนะคะ ชมพูเข้มๆนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทนะคะตาละแม่จันทาใครชอบโทนสีแบบว่าชมพูนะคะ ชมพูเข้มๆเลยสีสดใสมากนะคะ ตัวนี้ ห้าสิบ บาทค่ะตาละแม่จันทา อันนี้นะคะ นางฟ้านะคะ นางฟ้าจะออกโทนขาวนะคะ ตัวนี้กระถางสี่นิ้วเช่นเดียวกัน ตัวนี้ให้ไปราคา ห้าสิบ บาทค่ะ พระยาสุรเสนนะคะพญาสุรเสนลูกเริ่มออกมาชุดใหม่แล้วนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะพญาสุรเสนเป็นไม้ใบยาวนะคะอันนี้เริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคา ห้าสิบ บาทนะคะพญาสุรเสนอ่าสำหรับอันนี้นะคะเป็นไม้กัดสีนะคะ อันนี้คือสาวเมืองสิงห์นะคะ หนูพาไปชมต้นแม่มาตอนนู้นนะคะ พี่ๆถามมาหลายท่านเลย สาวเมืองสิงห์เป็นไม้กัดชมพูทั้งใบนะคะ สีหวานมากนะคะ เดี๋ยวถ้าหนูมีรูปหนูจะแปะให้ดูนะคะ ก็อันนี้สาวเมืองสิงห์ให้ไปราคา ห้าสิบ บาทนะคะ นี่เริ่มกัดสีมานิดหน่อยแล้วนะคะ สาวเมืองสิงห์กระถางสี่นิ้วค่ะ นี่ค่ะสำหรับตัวนี้คือพญาพันวางอย่างที่หนูบอกนะคะตอนเด็กเขาจะยังไม่กัดสีนะคะค่อยๆกัดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะตัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะพญาพันวังค่ะ นี่นะคะบางต้นจะมีสำรองนะคะลองสอบถามเข้ามาก่อนได้ค่ะแต่ว่าวันนี้หนูเอามาให้ดูอย่างละหนึ่งต้นเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะเพราะพี่ๆขอมาอยากเห็นกระถางสี่นิ้วล้วนเลยนะคะนี่เลยนะคะอันนี้นะคะเป็นพัทยาใบกลมสีจะออกชมพูนะคะสีน่ารักมากแล้วก็ใบกลมๆป้อมๆนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะพัทยาค่ะมีอยู่สองต้นนะคะตอนนี้มีต้นนี้อีกหนึ่งต้นค่ะสีกำลังสวยเลยนะคะต้นละแปดสิบค่ะนี่ต้นนี้คือเพชรจินดานะคะสีโทนชมพูนะคะตัวนี้เป็นไม้ที่มีหูใต้ใบใบจะใหญ่นะคะยิ่งโตยิ่งสวยตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะเพชรจินดาค่ะกระถางสี่นิ้วนะคะฟอร์มประมาณนี้นะคะ อันนี้เพชรลาหูนะคะเพชรลาหูจะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรลาหูนี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางสี่นิ้วใบแข็งนะคะตัวนี้สวยมากเลยออกสีแบบเข้มๆนะคะแต่ก็มีชมพูขั้นนิดหน่อยค่ะนินเพชรนะคะนินเพชรตัวนี้หูจะเกยกันเลยนะคะทรงใบสวยมากนินเพชรโทนเข้มค่ะตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนินเพชรอันนี้โฉมป้านนะคะใบใหม่กำลังออกพอดีค่ะตัวนี้มีจำนวนหลายต้นอยู่นะคะสำหรับโฉมป้านตอนโตพื้นเขาจะออกชมพูและเลื่อมานะคะตอนเด็กจะเป็นพื้นขาวค่ะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นทรงใบสวยมากนะคะทรงใบตัวนี้โฉมป้านนะคะหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้เก่าหายากแล้วค่ะตัวนี้รากทะลุเรียบร้อยค่ะอ่าสีแดงตรงหน้านี่เลยนะคะอันนี้คือสีสหัสนะคะ หนูหยิบให้ดูแล้วกันนะคะฟอร์มเป็นพุ่มๆสวยมากนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทสีสหัสเป็นไม้เก่านะคะก้านแดงใบแดงนะคะตัวนี้น่าสะสมค่ะฟอร์มพุ่มนะคะใครชอบไม้ฟอร์มพุ่มโทนแดงๆนะคะสีสวยมากต้นละหนึ่งร้อยค่ะมีหลายกระถางอยู่นะคะวันนี้เอาออกมาให้ชมค่ะ นี่เอามาเรียงรวมกันแล้วสวยมากเลยนะคะอันนี้ฮาริพุนชัยนะคะฮาริพุนชัยตัวนี้นะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะนี่ รากทะลุเรียบร้อยนะคะอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะฮาริพุนชัย สำหรับตัวนี้นะคะเขาชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกนะคะเป็นตัวแผงนะคะแผงเขียวแต่ว่าเริ่มกัดสีมานิดหน่อยแล้วนะคะอันนี้ใบแข็งก้านแข็งมากนะคะตัวนี้ให้ไปราคาสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นสีกาญจนาภิเษกแผงค่ะอันนี้เป็นบานชื่นนะคะบานชื่นตัวนี้จะขาวหมดเลยนะคะไม่มีป้ายมาอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะบานชื่นนี่โทนขาวนะคะในชมพูนิดหน่อยค่ะอันนี้นะคะเป็นโทนเหลืองนะคะเหลืองแจ่มมากนะคะตัวนี้มีเม็ดสีแดงนิดหน่อยนะคะบนพื้นใบสำหรับใครที่รับต้นนี้นะคะหนูขอราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ ลูกไม้เหลืองค่ะเนี่ยค่ะใบหอกสีโทนน้ำตาลนะคะเป็นโทนเข้มนะคะน้ำตาลดำนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะใบหอกตัวนี้ใบเงามากนะคะ นี่เลยนี่ค่ะต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะคะเป็นกระถางสี่นิ้วแต่ว่าต้นแบบ ใหญ่บักเอฟเลยนะคะตัวเนี้ยนะคะนี่นะคะยื่นสุดแขนเลยตัวนี้นะคะคือรัตนสินนะคะป้ายสวยๆเลยอันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะคุ้มมากนะคะป้ายสวยนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะรัตนสินตัวนี้นะคะเป็นไม้กัดขาวนะคะเขาชื่อว่าเทพอมฤตนะคะเทพอมฤต เทพอมฤตจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเริ่มกัดมาแล้วค่ะกัดสีขาวทั้งใบนะคะตัวนี้หายากค่ะแล้วก็ทรงใบเขาจะสวยนะคะตัวนี้เทพอมฤตหนึ่งร้อยค่ะอันนี้นะคะคุ้มทรัพย์สีสวยมากเขาจะออกโทนส้มๆแสดๆนะคะฟอร์มพุ่มๆแบบนี้ค่ะต้นไม่สูงนะคะฟอร์มพุ่มเตี้ยๆค่ะใบจะออกข้างนะคะตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะคุ้มทรัพย์ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะสีเปิดสวยมากนะคะตัวนี้ทรงใบดีมากฟอร์มพุ่มนะคะตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะลูกไม้สีเปิดฟอร์มพุ่มนะคะนี่เลยเนี่ยค่ะพลอยจินดายิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นละแปดสิบค่ะอันนี้เป็นช่อเลยสวยมากนะคะอันนี้คือบัวหิมะนะคะบัวหิมะอันนี้เริ่มชมพูและเลื่อมมานิดหน่อยนะคะนี่อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะบัวหิมะใบแข็งก้านแข็งค่ะมันจะออกใบกลมๆนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนี่ค่ะอันนี้นกสดายุนะคะอยู่ตับรามเกียรติ์นะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่นะคะอันนี้ให้ไปราคาเก้าสิบบาทนะคะนกสดายุสีสวยมากนะคะตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปชมตอนกัดเต็มค่ะเขาจะเป็นทรงใบที่เป็นเอกลักษณ์มากนะคะนกสดายุนี่นะคะ องคุลีมานนะคะเด็กๆจะเขียวนะคะเริ่มกัดมาบ้างนิดหน่อยแบบนี้นะคะต้นละแปดสิบบาทค่ะองคุลีมานนะคะ อันนี้โทนแบบดุดันนะคะเข้มๆนะคะตัวนี้อันนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะสีสวยมากอันนี้เอาไปเป็นรหัสกอไก่แล้วกันนะคะนี่หนึ่งต้นค่ะมีต้นเดียวนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะรหัสกอไก่ อันนี้นะคะไก่มเหสวนนะคะไก่มเหสวนอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะไก่มเหสวนนี่ค่ะกัดจุดมาแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นฟอร์มพุ่มฟอร์มกอมาเลยนะคะรากทะลุเรียบร้อยกระถางสี่นิ้วนะคะ น่าจะมีสองต้นนะคะ นี่หรือว่าเกินยังไงก็ไปทั้งอย่างนี้เลยนะคะอันนี้คือพรเจ้าสัวนะคะมีด่างบ้างไม่ด่างบ้างอยู่ในกอเดียวกันนะคะใครรับนะคะกระถางนี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทคุ้มๆเลยนะคะมีแบบด่างสวยๆด้วยนะคะในกอนี้นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือทศกัณฐ์นะคะ อันนี้คือตอนเด็กเขาก็เขียวนะคะ เริ่มกัดมานิดหน่อยแบบนี้นะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ ทศกัณฐ์ลายสวยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย ขุนพลอาสาศึกนะคะ ขุนพลอาสาศึก ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ ไม้ใบยาวนะคะ เส้นใบเขาจะชัดแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะตัวนี้ ขุนพลอาสาศึกนะคะ นี่ อันนี้หนุมานออกศึกนะคะ เจอเพิ่มเติมมาหนึ่งต้นนะคะหนุมานออกศึกให้ไปห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นไม้กัดขาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าสาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามตัวนี้ให้ไปราคาสี่สิบบาทนะคะ สาวโพธาราม ตอนเด็กจะเขียวนะคะ ชายชนนะคะ ชายชนตัวนี้ป้ายสวยมาเลยนะคะ ฟอร์มกระถางสี่นิ้วหนูให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชายชน อันนี้มงคลมณีนะคะ มงคลมณีชื่อดีนะคะ ใบออกป้อมๆสวยมากนะคะ รากทะลุเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้แอบติดด่างมานิดหน่อยด้วยนะคะ หนูให้ไปในราคาพิเศษเลยนะคะ อันนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะ มงคลมณีค่ะ นี่ อันนี้อินทรรังสรรค์นะคะ หน้ามันๆเงาๆแบบนี้นะคะ นี่โตสวยนะคะ อันนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะ อินทรรังสรรค์นี่ค่ะ อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ เขาจะกัดชมพูทั้งใบเลยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ซับเศรษฐีนะคะ ซับเศรษฐีเป็นไม้กัดสีนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาต้นแม่ให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ แต่พี่ๆหลายคนน่าจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่าหนูพาชมบ่อยมากนะคะ แต่ว่าต้นลูกเพิ่งเริ่มมีมาแบ่งนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ ซับเศรษฐีค่ะ ต่อไปจะเป็นนางสุชาดานะคะ นางสุชาดา ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ ราคาห้าสิบนะคะ นางสุชาดาค่ะ สีสวยมาก เปิดๆนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ อันนี้คือผีเสื้อสมุทรนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะ ผีเสื้อสมุทรค่ะ ลูกไม้นะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้เส้นใบดำนะคะ สีดุๆเลย อันนี้เป็นรหัสขอไข่นะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะ ตัวนี้ พรหมฤาษีนะคะ พรหมฤาษีนะคะ ตัวนี้ก้านแดงนะคะ อันนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทค่ะ พรหมฤาษีนะคะ อันนี้มนต์สวรรค์นะคะ มนต์สวรรค์หนูให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปห้าสิบบาทนะคะ มนต์สวรรค์ต้นนี้นะคะห้าสิบค่ะ กระถางสี่นิ้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นมนต์สวรรค์แผงหรือว่าเขาชื่อว่าพริกกะเกลือนะคะ พริกกะเกลือจะให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ เท่ากันนะคะ ราคาพริกกะเกลือกับมนต์สวรรค์นะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีมาแบ่งสองเขื่อนเลยนะคะ อันนี้คือเขื่อนสิริกิติ์นะคะ เขื่อนสิริกิติ์จะเป็นโทนชมพูนะคะ ข้างนอกขอบนี่จะเปิดๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ เขื่อนสิริกิติ์ค่ะ หยาดฝนนะคะ ตัวนี้เป็นหยาดฝนใบยาวให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ นี่ใบยาวสวยเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ตัวนี้หน้าหวานๆเลย ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ บางใหญ่ อันนี้ไตรภพนะคะ ใบแข็งแล้วก็พื้นใบออกน้ำตาลแดงนะคะ มีเม็ดบนพื้นใบแบบนี้ค่ะ มีต้นเดียวนะคะสำหรับไตรภพนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะ สีสวยไตรภพค่ะ อันนี้หมายเลขศูนย์นะคะ หมายเลขศูนย์อันนี้หนูให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สีหวานมากนะคะ ตัวนี้ใบไผ่ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้นะคะเป็นใบไผ่ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นโทนหวานๆนะคะ โทนชมพูนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองจะสีออกประมาณนี้ค่ะ ออกแดงน้ำตาลนะคะ อมส้มนิดหน่อยนะคะ สีภาพรวมประมาณนี้นะคะ ต้นที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใบไผ่นะคะ ใบไผ่สวยมากนะคะ จะเป็นใบออกยาวๆแบบนี้ค่ะ เป็นพุ่มๆนะคะ นี่ ใบเรียวๆค่ะ ต่อไปต้นที่สามต้นที่สามนะคะ ตัวนี้เป็นโทนชมพูเหมือนกันนะคะ แอบมีเหลือบๆป้ายนิดหน่อยด้วยนะคะ ตัวนี้นี่ให้ดูภาพรวมค่ะ ใบดกมากนะคะ ต้นที่สามให้ไปสองร้อยบาทนะคะ สีสวย สีเหลือบๆนะคะ ขอบออกเขียวค่ะ อันนี้ต้นที่สี่นะคะ ใบไผ่นะคะ อันนี้ให้ไปราคาสองร้อยบาทนะคะ สีออกหวานๆนะคะ เหลือบๆเปิดๆแบบนี้ค่ะ ต้นที่สี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ตัวนี้หน้าหวานๆเลย ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ บางใหญ่ อันนี้ไตรภพนะคะ ใบแข็งแล้วก็พื้นใบออกน้ำตาลแดงนะคะ มีเม็ดบนพื้นใบแบบนี้ค่ะ มีต้นเดียวนะคะสำหรับไตรภพนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะ สีสวยไตรภพค่ะ อันนี้บอนใบกลมนะคะ ตับจังหวัดเป็นกลมๆช่วยๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้คือเมืองนครพนมนะคะ เมืองนครพนมเผื่อใครสะสมตับจังหวัดนะคะ ฟอร์มสวยมาก ตัวนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ราคาแปดสิบบาทค่ะ เมืองนครพนม อันนี้จะเป็นปราสาททองนะคะ แดงมาแล้วแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปราสาททองนะคะ สีออกแดงๆส้มๆแบบนี้ค่ะ สีสวยมาก นางเรไรนะคะ เมื่อวานพาชมต้นแม่นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เป็นไม้โทนชมพูใบพลิ้วๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะ นางเรไร อันนี้จะเป็นอำนาจนะคะ อำนาจ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เป็นไม้กึ่งกาบ หรือว่าหนูชอบเรียกว่าไม้ใบพัดนะคะ ชื่อดีด้วยอำนาจนะคะ อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับอำนาจ อันนี้เป็นเทพอมรินทร์นะคะ เทพอมรินทร์เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เขาเป็นไม้กัดชมพูใบหนานะคะ ใบเงาเงาตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เทพอมรินทร์ไม้กัดสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ ถูกแพงแดงไว้ก่อนตัวนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นโทนแดงค่ะ ก้านก็แดงนะคะ ตัวนี้สวยมากหน้าใบเงาค่ะ อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเขื่อนป่าสัก มีต้นเดียวแล้วค่ะเหลือต้นสุดท้ายนะคะอันนี้ทุ่งสีทองนะคะเป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งนะคะที่กัดสวยมากนะคะแล้วก็เขาจะออกใบพลิ้วๆด้วยนะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะทุ่งสีทองนี่ค่ะอันนี้ก็วันนี้เอาไม้ใบพัดมาให้อีกตัวหนึ่งหรือว่าไม้หูยกนะคะอันนี้คือธงไทยนะคะธงไทยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะธงไทย นี่ใบสวยมากนะคะ ลักษณะใบเขาจะแบบเป็นช่อๆแบบนี้ค่ะ สุนทรภู่นะคะตอนนี้มีฟอร์มประมาณนี้นะคะเป็นกระถางสี่นิ้วอันนี้หนูให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะใบแข็งมากนะคะตัวนี้ทนมากค่ะสุนทรภู่วันนี้มีลูกไม้มาอีกโทนหนึ่งนะคะเป็นลูกไม้ใบหอกนะคะโทนออกม่วงดำนะคะตัวนี้นะคะสีเดียวกับในกล้องเลยนะคะตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะน่าจะเหลือต้นเดียวค่ะเดี๋ยวหนูยังไงเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะเป็นไม้ผ่านะคะเมืองพิจิตรค่ะใบสีน่ารักมากนะคะใบออกป้อมๆค่ะตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นฟอร์มพุ่มๆเลยนะคะใบเขาจะเตี้ยๆดกๆแบบนี้นะคะตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยค่ะเมืองพิจิตรตัวนี้นำโชคนะคะเหลือต้นสุดท้ายแล้วค่ะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะนำโชคนะคะชื่อดีด้วยนะคะอันนี้ทวีลาบนะคะทวีลาบหน้าม่วงนะคะเริ่มกัดสีชมพูมาแล้วตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะทวีลาบ อันนี้นะคะเฉลิมพระเกียรตินะคะเฉลิมพระเกียรติเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะจะเห็นได้ว่าใบดกมากออกโทนแดงนะคะมีเม็ดขาวๆจุดๆบนพื้นใบนะคะตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะเฉลิมพระเกียรติวันนี้พิเศษนะคะมีสีธนนชัยไซส์หนึ่งร้อยบาทมาแบ่งด้วยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบก็ยังมีค่ะใครสนใจไซส์ไหนแจ้งได้เลยนะคะสีธนนชัยเป็นไม้ที่มีหูใต้ใบนะคะ นางรากสดนะคะนางรากสดป้ายนะคะตัวนี้อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้สีสวยมากค่ะใครชอบโทนหวานๆนะคะตัวนี้อันนี้ชื่อว่าสาวเมืองเหนือนะคะสาวเมืองเหนือให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะสาวเมืองเหนือ ลูกไม้ใบหอกนะคะโทนน้ำตาลอันนี้ให้ไปเป็นต้นที่ อ่าต้นที่ห้าแล้วกันนะคะต้นที่ห้านี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้มีสำรองอยู่นะคะเป็นไม้ผ่าชุดเดียวกันมีหลายต้นอยู่ค่ะต้นละหนึ่งร้อยนะคะใบหอกน้ำตาลเผื่อใครจะไปปลูกเป็นฟอร์มกอก็ได้นะคะตัวนี้สวยเนี่ยค่ะองค์หญิงทอฝันแบบไม่ป้ายนะคะเขาจะเป็นสีประมาณนี้นะคะสีเงามากนะคะสีเลื่อมๆแบบนี้ค่ะเป็นพุ่มดีนะคะใครรับนะคะหนูมีมากระถางเดียวนะคะสำหรับวันนี้เหลือหนึ่งกระถางให้ไปราคาเก้าสิบบาทนะคะกระถางนี้กระถางสี่นิ้วค่ะ ลูกไม้สีเหลือบนะคะ สีเหลือบหนูให้ราคาโปรเดียวกับเมื่อวันก่อนเลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ลูกไม้สีเหลือบนะคะ ใบแข็งแล้วก็แต่ละใบสีเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ได้ลุ้นทุกใบเลยสีสวยนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยค่ะ มีจำนวนสำรองอยู่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้แข้งด่างมาแล้วนะคะ นี่เขาก็เปิดด่างมาบ้างนะคะ แต่ด่างไม่เยอะนะคะสำหรับตัวนี้คือเทพสายลุงนะคะ ใครรับนะคะ หนูให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เทพสายลุงนะคะ ใบล่างก็ด่างนะคะ มีเชื้อด่างค่ะ นี่ อันนี้นะคะ แข้งก็ด่างนะคะ เป็นแบบด่างน้อยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้สุขีบจัดทับนะคะ สุขีบจัดทับให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับสุขีบจัดทับ อันนี้ท่าจีนนะคะ ไซส์หนึ่งร้อยบาท เผื่อใครชอบเก็บบอนเก่านะคะ วันนี้มีไซส์หนึ่งร้อยบาทมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับท่าจีนเป็นไม้สีออกเหลือบๆแบบนี้ค่ะ สีสวยนะคะชมพูทวีปใบใหม่มาสวยมากนะคะ ตัวนี้นี่ อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ชมพูทวีปต้นโตแล้วนะคะ ก้านแข็งใบแข็งรากทะลุเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อ่า มีลูกไม้หูยกมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะ อันนี้สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ กาบเขาจะลงไปที่ก้านด้วยแบบนี้ค่ะ แต่ลงไปไม่สุดนะคะ เขาลงไปครึ่งเดียว เขาก็เลยเรียกว่ากึ่งกาบนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีสวยมากนะคะ มีสำรองอยู่ค่ะ นี่นะคะ เผื่อใครอยากลองเลี้ยงลูกไม้หูยกนะคะ บอนเก่านะคะ บอนเก่าตัวนี้ให้ไปราคาสามสิบห้าบาทนะคะ บอนเก่าค่ะ หงสุวรรณนะคะ มีต้นเดียว กระถางนี้หนูขออยู่ที่สี่สิบบาทนะคะเม็ดเริ่มมาแล้วค่ะ หงสุวรรณนะคะ ม้าเขียวนะคะ ม้าเขียวราคาแปดสิบบาทนะคะ มีอยู่หนึ่งต้นค่ะ นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะกัดมาใบพิ้วๆ กัดลายแดงๆนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นหงหยกนะคะ หงหยก นี่ที่หนูให้ชมต้นแม่ไปเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้มีต้นลูกแปดสิบบาทนะคะ หงหยกค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือองค์หญิงน้อยนะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ ฟอร์มพุ่มสวยมาก ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์หญิงน้อยนะคะ นี่ใบเรียวยาวๆนะคะ โทนแดงค่ะ อันนี้ยักษ์ลนพักทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ยักษ์ลนพัก อันนี้เป็นต้นแม่ขององค์หญิงน้อยนะคะ องค์หญิงน้อยเขาจะใบเรียวยาวนะคะ สีแดงๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มพุ่มๆค่ะ ฟอร์มเตี้ยๆ ฟอร์มไม่สูงนะคะ ตัวนี้ต้นลูกจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นี่ต้นแม่เขาค่ะ อันนี้หงหยกนะคะ หงหยก หงหยกก็จะมีแบ่งแปดสิบบาทนะคะ เป็นโทนแดงเหมือนกันนะคะ ขอบเขียว ตัวนี้ใบใหญ่มากนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย นี่ค่ะ อินทรารังสรรค์นะคะ โตจะเป็นกัดมาแบบนี้นะคะ ตอนเด็กๆจะเขาจะเป็นใบแบบมันๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใบล่างเขา นี่จะเป็นสีประมาณนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็กัดมานะคะ อินทรารังสรรค์เป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บนะคะ ใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะอินทระรังสรรค์เป็นไซส์กระถางสี่นิ้วที่หนูให้ชมไปนะคะเนี่ยค่ะบัวหิมะนะคะตอนโตจะเป็นประมาณนี้นะคะใบแข็งมากเป็นฟอร์มใบพุ่มๆเตี้ยๆนะคะใบใหญ่เลยเนี่ยค่ะ นี่ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่นะคะสำหรับต้นลูกจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะจะเป็นโทนขาวๆสะอาดตานิดนึงนะคะตอนโตจะมีชมพูละเลื่อนนิดหน่อยแบบนี้ค่ะบัวหิมะนะคะ นี่อันนี้คือลูกไม้หูยกนะคะสำหรับหูยกเนี่ยค่ะหูเขาจะดำลงไปตรงนี้นะคะนี่คือหูใบนะคะสีสวยมากนะคะใบใหม่กำลังออกอันนี้ต้นแม่เขานะคะอาจจะโทรมนิดนึงเพราะว่าเขาผ่าหัวไปแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีแบ่งต้นลูกอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะแจ้งว่าลูกไม้หูยกได้เลยนะคะเขาจะเป็นสีเปิดๆออกโทนชมพูแบบนี้ค่ะ ใบเป็นเอกลักษณ์มากนะคะ อันนี้คือแบบสวยมากนะคะเป็นโทนชมพูนะคะอันนี้ชื่อว่าเขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนสิริกิติ์ นี่ให้ดูมุมด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ สวยมากค่ะอันนี้ทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีมาแบ่งประมาณนี้นะคะก็ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถทักมาสอบถามหรือว่าโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะโทรได้ตลอดนะคะเห็นคลิปนี้ตอนไหนหรือว่าเป็นคลิปเก่าๆนะคะสามารถโทรย้อนหลังได้นะคะเพราะส่วนใหญ่แล้วไม้จะมีในสวนตลอดนะคะไม้ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองนะคะเป็นกระถางสี่นิ้วหกนิ้วแล้วแต่ไซส์นะคะใครสนใจสายพันธุ์ไหนหรือว่าชอบชมแม่พันธุ์นะคะก็แวะเข้ามาชมก่อนได้ค่ะคลิปหนูจะลงทุกๆเย็นนะคะในช่วงปกตินะคะมีช่วงค่ำๆอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะสายนิดนึงนะคะก็เข้ามาชมก่อนได้ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะทั้งพี่ๆที่เข้ามาชมประจำเลยนะคะเข้ามาชมทุกวันนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะจะขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะอยากชมพันธุ์ไหนอีกนะคะก็ทักมาสอบถามได้ค่ะก็วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะที่อยู่บริเวณนี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ อาจจะมีเขาเรียกอะไรใบ ใบน้อยบ้างนะคะใบเริ่มอ่าเขาเรียกทิ้งใบบ้างก็มีเหมือนกันนะคะออกดอกบ้างนะคะประมาณนี้ค่ะเป็นธรรมชาติของการเลี้ยงบอนสีนะคะแต่ว่าก็โดยรวมแล้วก็ยังโอเคอยู่นะคะเวลารอน้ำใส่ล้างแบบนี้ค่ะ